สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ยายเล็กมาเก็บผักนะคะ มาเก็บ ผักขมค่ะทุกคนค่ะ เก็บผักวันนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้วันเสาร์นะคะยายเล็กก็เลยได้ออกมาเก็บผักนะคะ เก็บเยอะๆเลยเก็บดีดูสิคะ งามมากๆเลยค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งงาม ยิ่งเก็บยิ่งงามนะคะ งามมากๆเลยนะคะยายเล็กก็เลยมาเก็บเยอะเลยนะคะ เก็บไปไว้ทานเนาะเพราะว่า อาทิตย์หนึ่งเราก็จะมาเก็บที่หนึ่งนะคะ นี่ดูสิความงามของเขานะคะ งามมากๆเลยพี่น้อง งามอีหลีหล่อเลยนะคะ งาม ยายเล็กก็มาเก็บเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ผักขมนะคะพี่น้อง ไป ลวกจิ้ม น้ำพริกปลาร้านะคะแซ่บหลายนะคะ เนาะเก็บเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ทางนี้ก็งามงามงามมาก ยิ่งเก็บยิ่งงามนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะออกมาเก็บสักทีนะคะ ก็เก็บไปไว้ มันเป็นอะไรที่แซ่บหลายๆนะคะพี่น้อง ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งขึ้นงามนะคะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งขึ้น ยิ่งเก็บก็ยิ่งขึ้นเนาะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งงามนะคะ เยอะขนาดนี้ แล้วยายเล็กเนี่ยกะละมัง กะละมังนี่คือเอาข้าวมาให้น้องหมาแล้วนะคะ ก็ มันเท่าไหร่ดู โอ้8 โมงแล้ว เหมือนน้ำอะไรเนี่ย8 โมงแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายเล็กก็ต้องกลับแล้วนะคะ กลับบ้านกลับแล้วค่ะ กลับแล้ว เยอะแล้ว ได้เยอะแล้วนะคะ พอแล้ว ได้เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกินก่อนดีกว่า มาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกินก่อนดีกว่านะคะ <coughs> มามองหน้าทำไม ไปกินข้าวไปลูกปะ ไปกินข้าวทางนู้น รถนะน้อง ไม่ใช่ของเล่น เยอะมากตรงนี้แหละเขียว ที่เขียวสดชื่นเขียวอยู่ตลอดเลยนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวใส่แว่นก่อน เดี๋ยวใส่แว่นก่อน ลมมันตีนะลมมันตีตานะคะ โอ้รักสีดำตลอดดูสิ ดูเมฆวันนี้แบบสวยมากเลยนะคะ เมฆสวยสุดๆเลยเนาะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นลงหน่อยนะคะ ทุกพื้นที่ก็อาจจะอากาศเย็นเนาะ ดูแลสุขภาพนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะคุณเพื่อน โอ้รักสีดำตลอด โอ้รักสีดำตลอด ตลอดตลอดเวลา เสียงเครื่องบิน ตอนนี้ออกมาปากทางนะคะปากซอยนะคะ ทั้งเสียงเครื่องบินทั้งเสียงรถนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะยายเล็กออกมาถึงนี่ เห็นรถไหมคะ ออกมาถึงปากซอย แต่ก่อนก็ยายเล็กก็จะมาเก็บทางนี้นะ มาหากาแฟทานก่อนนะคะ ออกมาถึงปากทางไหนๆก็มาเก็บแล้วเนาะ มาเก็บผักแล้วแล้วก็ เลยมากินกาแฟด้วยนะคะเพราะว่ามากินกาแฟร้านนี้ ทุกวันเสาร์เลยนะคะ เดี๋ยวมีตังมาไหมเนี่ย โอ้เราเกือบมาไม่มีตังมา ดังตลอด เอากาแฟค่ะ หวานน้อย เหมือนเดิมเหมือนเดิม วันนี้มาเก็บผัก เก็บผักขมยิ่งเก็บยิ่งขึ้นยิ่งเก็บยิ่งขึ้นเนาะ ขึ้นเยอะมาก โอ้ยต้นอันนี้งามมาก โอ้ยมีอันนี้ด้วยโอ้ยตรงนั้นน่ะสวยแล้ว งามมาก นี่นะคะแล้วก็รถวิ่งฝักไฟนะคะ แล้วก็ ไม่นะไออาทิตย์หนึ่ง จะได้มาเนาะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ ใช่ค่ะ เยอะข้างล่างนี่ด้วยนะเต็มเลยอ่ะงามมากยิ่งเก็บยิ่งขึ้นอ่ะ เก็บ อาทิตย์หนึ่งเราจะได้ออกมาทุกทีเนาะ ไปแช่ตู้เย็นไว้ ไปเผื่อชาวบ้านด้วย บางคนก็ไม่รู้จักนะ ไปซื้อเอา ดีกว่าเราไปซื้อกำละ10 บาทนะ ตลาดเยอะ นะ ยิ่งเก็บ ตรงนี้งามมากเลยเนาะ เออใช่งามงามมากเนาะ ยิ่งถ้าต้นเล็กๆนะถอนต้นเล็กๆนะข้างล่างข้างอะไรอ่ะอร่อย จ้า กลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ รถนะน้อง ไม่ใช่ของเล่น โอ้ย ดูสิคะเมฆสวยมาก นะคะ ลมพัด เข้าหนาวแล้วเด้อบ้านเฮา อยู่ใน ห้องเช่า ผู้เฒ่าเพิ่นโทรมา บอก คิดฮอดเด้ อุ้ยดูสิพี่น้องเบิ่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 ง อุ้ยงามหลายงามหลายโอ้ย ดูเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีก งามมากงามมากละอ่อนอ่อน อ่อนอ่อนนะคะออล่อนะคะ ออล่อเก็บอีกเก็บเก็บอีกเนาะ งามมากงามมากอดใจไม่ได้นะคะพี่น้อง งามหลาย แห้งเก็บแห้งงาม โอ้ยดูลมลมแรงมากเลยนะคะ เก็บอย่างเยอะเลยอ่ะ ลมแรงนะคะวันนี้ โอ้ยลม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  ดูสิคะดูลมดูลม ดูลมพัดติ้วเลยนะ ดูลมนะคะ ลมแรงนะคะวันนี้ ทางที่อื่นอาจจะ มีหนาวด้วยนะคะดูแลสุขภาพนะคะ ยังไงก็ใส่เสื้อกันหนาวนะคะแล้วก็ ทานอะไรที่ร้อนๆเนาะจะได้อบอุ่นร่างกายนะคะ ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว <coughs> หนาวแล้วหนาวแล้วละเนอ ใจจะพอเป็นคู่ชีวิต เท่าไรพูดจากใจจริง อยากได้จริงๆให้ทิ้งเมียพี่มา มาโลดอาย โลดอายไผสิเป็นผ้าห่ม ดูสิคะลมแรงมากดูมองไปข้างหน้าอุ้ยผ้าม่านปลิวสวายเลยนะคะ ลมพัดตึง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 ตามภูกระดึงเขตเมืองเลย <coughs> ด้วยความสบายใจเนาะ ทำได้ไม่เคย มามาไปกินข้าวกันเร็วไปกินข้าวกันเร็ว มามามาเออตามมาตามมา มามามานู่นข้าวอยู่นู่น มาเร็วมาเร็ว มาเร็วนี่ข้าวอยู่ตรงนี้ข้าวอยู่ตรงนี้แล้ว มา รู้จักหน้านะวิ่งตามเนี่ยฮะ รู้ว่ามาแล้วก็ต้องได้ข้าวกินใช่ไหม จุ๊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  มาเร็ว เออ วิ่งมา วิ่งมา พูดกับหมานะ ยังกะรู้เรื่องอะเนาะ มาวิ่งมาเร็ว เร็ว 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 นั่นไงข้าว ข้าวอยู่ทางโน้น ไป ข้าวไปกินลูกไป เออ เออ รู้เรื่องนะ รู้เรื่องเนาะ รู้เรื่องใช่ไหม นี่ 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 ไปกิน ไปกิน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค เอามาแล้ว น้องหมาก็วิ่งตามมานะคะ เขาก็รู้เรื่องเนาะ บอกว่าข้าวอยู่ตรงนู้น หนุนข้าวไปกินแล้วนะคะ <laughs> พูดกับหมารู้เรื่อง <laughs> บอกว่าข้าวอยู่ตรงนี้นะ อยู่นี่นะ เขาบอกงี้ แล้วก็ เออ ตลกดีเนาะ แล้วเขาก็ไปกินแล้วนะคะ เออ เออ กินแล้วแม่กลับบ้านแล้วนะ ดูสิคะ เขาเห็น เขาก็วิ่งตามกันมาแล้วนะคะ ดู ดู เขาวิ่งตามกันมาแล้วนะคะ ดู โน้นนะคะ บอกเขาว่าข้าวอยู่ตรงนี้นะ ข้าวอยู่ตรงนี้นะ เขาก็วิ่งมากัน <laughs> นู่น มีอยู่นู่นนะ กำลังวิ่งมาแล้วนะคะ เห็นเพื่อนกินแล้วนะคะ เขาก็เลยวิ่งมากันยกใหญ่เลยนะคะ โอ้ ดีใจนะคะ ไปแล้วเนอะ ไปแล้วเด้อ แม่ไปแล้วนะ พอ <coughs> พอเขาเห็นเรามาเขาเห็นว่ารถเรามาแล้วเนาะเราปั่นจักรยานมาเขาก็วิ่งตามมานะคะ ตรงไหนเขาก็รู้เนาะ หมานะ รู้เรื่องทุกอย่าง พอเห็นรถเราแค่นั้นแหละวิ่งกรูเข้าหานะคะ นี่นะคะดูเมฆสวยงามมากเลยนะคะวันนี้ ก็ปั่นกลับบ้านเพื่อเพื่อนพื้นที่ เสร็จภารกิจวันนี้นะคะ วันนี้ได้เอาข้าวมาให้น้องหมาแต่เช้าเลย ด้วยความบังเอิญเนาะมาเก็บผักด้วยนะคะ สายๆเราก็ไม่ต้องห่วงเนาะ สายๆเราก็จะไป ทำอย่างอื่นของเราเนาะ โอ้ย ต้นมะขามเทศก็เยอะแยะเลยนะคะพี่น้อง มะขามเทศเยอะแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ ได้กินนะเนาะ ได้แต่มองนะคะ เลยว่าเอาไม้มาสอย ไอ้ ป้าเขาก็เลยว่าเอาไม้มาสอย จ้าเอ เป้าเป้า เป้าเป้า ดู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  โอ้ยดีใจดีใจดีใจมากมายดีใจมากมายไปไปลูกไปไปเร็วเร็ว เร็ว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  ดีใจดีใจมากมายดีใจมากมาย ว้ายเจอแม่แล้วว้ายเจอแม่แล้ว มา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  มามามา มามา หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย ไป ไปลูกไป ตื่นสายใช่ไหม ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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  แม่ไปบ้านแล้ว โอ้ย โอ้ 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 ไม่ดีใจ ดีใจ แม่มาแล้ว แม่มาแล้วว่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดเลิฟ กดแชร์ให้ยายเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ